อ้าว แมคโครก็กำลัง ขุดลอกสระส่วนที่หลงเหลืออยู่ปรับภูมิทัศน์ให้มันดูดีนะครับ ตอนนี้ก็ มาดูปลานี่มาแล้ว ล่วงตัวหนึ่งนะล่วงสองตัวแล้วลูก
เจ็บไหม
ปลานิลปลาตะเพียน นะครับ ตัวละโลกว่าก็มีอยู่ หรือไม่ถึง ไซส์นี้ก็เอาขายใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้ยทำไมมันสกปรกอย่างวะเนี่ย ทำไมไม่ล้างให้มันดีๆกว่านี้โอ้ยเนาะ ล้างให้มันสะอาดกว่านี้หน่อยเด้อทีหลังนะ ปลากดคังก็มี โอ้ตัวละเกือบโลอยู่ ปลากดคัง นะครับเดี๋ยวไปดูปลาช่อน ปลาคอใหญ่
ตัดไม่ได้ไม่ต้องเอาเลย กว่าจะเปลี่ยนแผน
โอ้น่าจะโลกว่าอยู่ตัวนี้ ใช่ไหมโลกว่าไหม
โอ้ย ตอนแรกผมคิดว่าขอด ที่สองสามหมาเนี่ยว่ะ พอวิ่งพอพูดวิ่งโซนอีก
อ้าวแล้วแหไปไหนอ่ะ แหไปไหนแล้ว เอามาล้างน้ำนี่ที่ฟินเอามาเนี่ย มาล้างให้มันสะอาดหน่อย ภาพสามร้อยหกสิบองศานะครับ เออหาน้ำ แมคโครกับขุดไปหาปลาก็หาไป แล้วพร้อมๆกันทั้งปลาทั้ง บ่อ ต่อไปก็จะเลี้ยงปลาเป็นล่ำเป็นสันได้ละ ตรงไหนมันขุดบ่ได้ก็ต้องปล่อยไว้ให้ปลามันหลบมันซ่อนแต่ปล่อยเป็นโขดหินไว้มั่ง นะครับ ไปละกำลังไปถม
วันแล้วผมทำกับข้าวของทำ
ขุดสระลอกบ่อจับปลา พร้อมกันเลยครับทุกอย่าง โอ้ใช้เวลาสูบอยู่หลายมื้อกว่าสิเบิดครับ ปีหน้าต้องวางแผนใหม่ ต้องซื้อระบบโซลาร์เซลล์ปั๊มโซลาร์เซลล์ที่ว่าสูบน้ำสูบเอาน้ำสระเนี่ยไปใช้ สูบให้มันแห้ง สูบไปเรื่อยๆโดยน้ำบาดาลเราบ่ต้องไปแตะต้อง กว่าที่ฮอดเดือน มีนาเมษาน้ำก็คงจะแห้งไปพอดีครับ ผมวางแผนปีหน้าไว้ว่า ผมจะเริ่มสูบน้ำตั้งแต่เดือน พฤศจิกาสูบน้ำจากสระผมนี่แหละครับ เป็นหลัก โดยน้ำบาดาลเราบ่ต้องไปแตะต้องมัน พอสูบน้ำนี่ทยอยทยอยพอน้ำมันขอดแล้ว เราจังมากำหนดว่าเราจะสูบให้มันแห้งตอนไหนกำหนดการจับปลาให้ได้ มันก็จะง่ายขึ้นสำหรับเรานะครับผมคิดว่าเฮ็ดแบบนั้น อนาคตผมจะวางแผนไว้แบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็แมคโครมันขุดได้ส่ำใดก็ ปล่อยขุดไป แต่เหลือเป็นโขดเป็นหยังไว้มั่งให้ปลามันได้หลบได้ลี้ มั่งก็ดี กำลังเอาปลาตะเพียนในอีโง่ครับ นะ ตัวละเจ็ดขีดได้อยู่บ่ถึง สี่ขีดประมาณนี้มั้งครับ ส่วนปลาคอก็มาหลบอยู่ในบ่อเนี่ยครับ เห็นดิ้นอยู่แต่คือสิบ่มีปัญญาเอามันดอกเพราะว่ามัน อยู่น้ำเลิกต้องเอาแหมาหว่านน่ะ จั่งสิได้ นี่รอให้น้ำมันรวมมาอีกน้ำมันก็จะแห้งไปเรื่อยๆ แล้วค่อยติดเครื่องใหม่อีกทีหนึ่ง เที่ยวนี้ก็น่าจะเบิดแล้วครับน้ำ บ่เบิดก็ เป็นอันยุติว่าเราสูบแค่นี้ ส่วนที่หลงเหลืออยู่ก็เอาไว้ให้มันขยายพันธุ์ต่อไป ปลาครับ มาละ รอมันละ รถไถก็มา เอา มาดันที่ อ๋อมาดันลูกลังที่รถสิบล้อลากไป แมคโครมันขุดได้ส่ำใดก็ แล้วแต่ครับ หม้องใดบ่ได้ก็ปล่อยไว้ครับ บ่ซีเรียส หม้องใดเอาได้ก็เอาไป หม้องใดเอาบ่ได้ก็เป็นที่หลบซ่อนของปลาไปในอนาคตอันใกล้นี้ เพราะเราจะเลี้ยงปลาเต็มระบบแล้ว มันก็เลยจำเป็นต้องมีพื้นที่ ที่ว่าให้ สัตว์น้ำมันได้หลบได้ซ่อน ได้เอาชีวิตรอดจากปลาล่าเหยื่อเพราะเราเลี้ยงปลารวมนะครับ มันก็จะมีปลาล่าเหยื่อปลาช่อน ปลาช่อนแน่ ปลากดคังแน่ครับที่ผมเฮ็ดไว้ นี่ก็ ขุดไปครับ พอดีเขารับถมสระ เอ้ยรับถมที่บ่แม่นสระ ที่สองไร่เขาถมไร่หนึ่ง เป็นงานเหมาครับแปดหมื่นบาท ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าบ่แพงเพราะว่า มันอยู่ใกล้ครับมันอยู่ใกล้บ่อผมมันก็เลย คนคนที่ถมก็ได้กำไรครับตัดสินใจ เพราะว่าเขาถมกันกับประมาณแสน แสนสองครับ เพราะว่าราคาน้ำมันขึ้นขนาดเนี้ยค่าใช้จ่ายมันก็จะอยู่ประมาณนั้นหรือว่าถ้าไปเอาลูกลังมาจากหรือเอาหินดินมาจากบ่อทางอื่นลากมาไกลๆเงี้ย ราคานี่มันก็จะบ่ได้ก็จะตกเป็นแสนนะครับ เพราะเขาก็ต้องบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มก็คือค่าน้ำมัน ค่าเดินทางมันเสียเวลา แต่ถ้าเอาบ่อนี่คือจบเลยครับ เขาก็ ต้นทุนก็ต่ำ ได้กำไรผู้เจ้าของที่ เจ้าของรถก็ได้กำไรเพราะว่ามันวิ่งระยะใกล้มันวิ่งบ่ไกล มันก็เลยบ่ค่อยเมื่อยหลาย ถ้าเกิดวิ่งไกลๆคือจั่ง เจ้าอื่นๆมันก็จะบ่ค่อยดีอะ ครับ นะครับ หม้องใดมันเป็นหินผุมันก็ตักได้หม้องใดมันบ่ได้เราก็ปล่อยไว้ครับบ่ต้องไปซีเรียสมันหลาย ปล่อยเป็นโหดเป็นหยังไว้บ้างก็ดีคือกัน เพราะว่าเอาไว้ให้ปลามันหลบมันลี้ ถ้าเราเลี้ยงปลาเราก็ต้องมีเจตนาแบบนั้นนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ ขอยุติไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผม